แพนเค้กหอมกรุ่น เอาแป้งเก็บก่อนดีกว่า และตอนนี้เราทำแพนเค้กเจ๋งๆ วาดลูกตาและใส่สีดำลงไป แล้วก็ทำแมงมุมใส่สีดำลงไปให้เต็มเลย แล้วก็กลับด้านด้วย และตอนนี้ก็เป็นแมงมุมหน้าโหด ฉันอยากกินแล้ว แล้วนี่มันอะไรกัน แมงมุมเหรอ ต้องตีมันแล้วล่ะ มันคือแมงมุมแพนเค้กค่ะคุณย่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่ พวกเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ ย่ารู้แล้ว มาทำ challenge กันดีกว่า แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ น่ากินจังเลย พวกเราพร้อมแล้ว ดูนะ ย่ากำลังจะกดปุ่มนี้ ดูสิ แล้วของเล่นสุดน่ารักก็ออกมา ย่ามีโยดาตัวจิ๋ว ทักทายพวกเขาหน่อยทุกคน และนี่คือรางวัลของพวกเธอนะ พวกเธอต้องทำตามเวลา และเวลาก็เดินแล้ว
Let's go!
ได้เลย ฉันพร้อมแล้ว งั้นก็เริ่มด้วยสีดำ แล้วจะวาดมันลงไป เป็นหู ตา วาดด้วยมือแล้วก็ตัวด้วย โอ้โห สวยจุง จากนั้นฉันก็ต้องใส่สีเขียว มาระบายที่ตัว แล้วก็สีขาวด้วยล่ะ แล้วก็สีชมพูนิดหน่อย นี่แหละมันคืองานศิลปะชัดๆเลย กลับด้านด้วย ย่าขาหมุนหน่อย โอ้โทษที แบบนี้ดูดีขึ้นไหม เห็นแล้ว
All right.
ตอนนี้ฉันกำลังจะวาดนะ ยังไงล่ะเนี่ย แบบนี้มั้ง แล้วก็ใส่สีเขียว และฉันก็มีโยดาสุดน่ารัก ระบายตาเป็นสีดำด้วย แล้วก็กลับด้าน หมดเวลา แสดงผลงานของพวกเธอได้ แต่นี่คือโยดาของหนู สวยไหม โอ้ไม่ละ มันคืออะไรนะ และของเธอล่ะ นี่ผลงานของหนู พยายามมากเลยนะ ว้าว เธอคือผู้ชนะละ ยินดีด้วย ว้าว ดีใจจังเลย ฉันชนะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง ด้วยรีโมทนี้ตอนนี้ฉันก็กดปุ่มเขาจะหันไปหาเธอและทักทายเธอ เออเขานึกว่าเธอเป็นนักโทษนะ ฮ่าฮ่าตลกจังเลย ทำไมตะหลิวมันนุ่มจังเลยนะ โอ้นั่นคืออะไรนะ เอาล่ะย่าจะเอามันกลับมาเข้าที่ และนี่คือรางวัลของพวกเธอนะ นางฟ้าบินได้ ฉันอยากได้ แล้วก็เวลาเดินแล้วจ้ะ งั้นฉันเริ่มแล้วนะ
All right.
ฉันจะใช้สีดำก่อน จะทำออกมาให้สวยที่สุดเลย สีขาวทำกระโปรง แล้วก็ชุดสีฟ้า รองเท้าสีชมพูนิดหน่อย และแน่นอนผมสีชมพูด้วย หน้าสีขาว และก็มือเล็กๆน่ารัก และจะไม่ลืมทำปีกให้มันด้วยนะ ที่เหลือก็แค่กลับด้าน ฉันทำออกมาได้สวยมากเลย เธอทำถึงไหนแล้ว อย่าแอบดูนะ ฉันจะว่ายังไงดีนะ อ๋อ ฉันนึกไอเดียดีๆออกได้แล้ว ฉันตัดเส้นด้วยตาและก็หน้าด้วยสีดำ วาดขนตาลงไปด้วย ปากแล้วก็จมูกและระบายตาสีฟ้าหน้าขาวๆ จากนั้นก็กลับด้าน สวยจังเลย หมดเวลาแล้ว มาดูผลงานของพวกเธอกัน หมดแล้วเหรอ นางฟ้าของหนูพร้อมแล้วค่ะ น่ารักมากเลยใช่ไหมหนูชนะหรือยัง น่าจะไม่นะ แล้วเธอล่ะ และนี่คือแพนเค้กของหนู หน้าตาสวยเลย เหมือนนางฟ้าเลยใช่ไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนเลยไม่สวย อ๋อไม่รู้สิ มันก็เหมือนมากเลยนะคุณย่า ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหนอะคุณย่าดูหน่อยสิคะ เออ ก็ได้ เอาไปสิ ครั้งนี้พวกเธอได้รางวัลด้วยกันนะ เป็นนางฟ้าบินที่เจ๋งจริงๆเลย มาเล่นกันเถอะ ทั้งสวยและก็สนุก
Okay.
สาวๆ ดูลูกเป็ดน่ารักน่ารักตัวนี้สิ และมันคือรางวัลในรอบนี้ล่ะ น่ารักจัง อยู่ตรงนี้ก่อนนะ และเวลาก็เริ่มได้แล้วล่ะ ว้าว ฉันอยากเล่นกับมัน ฉันจะเริ่มแล้วนะ ตัดขอบด้วยสีดำ แล้วก็สีฟ้านิดหน่อย อย่าลืมสีเหลืองด้วยนะ ดูสิ เป็ดของฉันมันสวยมากเลย กลับด้าน เยี่ยมจริงๆ โอ๊ยเธอทำฉันตกใจมันเลย อย่ามาแอบดูสิ ส่วนฉันจะใช้สีดำกับสีแดง วาดเป็นวงกลม และก็แน่นอนเป็ดต้องเป็นสีเหลืองด้วยนะ แล้วก็กลับด้าน ดูสิ สวยงามมากเลย โอ๊ย หมดเวลาแล้วสาวๆ มาดูผลงานของพวกเธอกัน ได้เลยค่ะ มาดูเป็ดน่ารักน่ารักของหนูสิ ของหนูน่ารักกว่า
Let's go! What?
เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ไม่ ของเธอยังไม่น่ารักเท่าไหร่นะ
Awesome!
อันนี้ส่วนของเธอมันน่ารักมากเลย ยินดีด้วยนะเธอได้รางวัลไปละทำไมมันถึงน่ารักขนาดนี้ น่ารักจังเลย เอามันมาใส่ถ้วยในน้ำสิ ปล่อยมันไว้ที่นี่เลย หนูน่ารักจังเลย ฉันอยากกอดมันจัง เป็นเป็ดที่สวยมากเลยล่ะ ฉันอยากเล่นกับมันตลอดไปเลยล่ะ ดูสิ ค้อนกระดาษกรรไกรฉันชนะ
What?
โอ้โห ดูนั่นสิ ไง โอ้นี่ย่าเอง ย่าแค่หยอกพวกเธอเล่นนะ สวัสดี ปิกาจูน่ารักจังเลย เขาต้องเป็นของฉัน อันนั้นเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะ
Hmm.
ฉันจะใช้สีดำ แต่ก่อนอื่นต้องวัดความสูง ตา ฉันวาดหูเสร็จแล้ว ตัว แขนและก็ขาด้วย ส่วนฉันจะวาดเส้นด้วยสีดำเหมือนกัน ระบายด้วยสีเหลือง แล้วก็สีแดงตรงปากด้วย นี่แหละที่เราต้องการ แล้วก็สีเหลืองอีก ฉันรู้สึกเลยมันต้องมาสวยแน่นอน มาเปลี่ยนกันเถอะ เอาสิ พอฉันระบายสีเหลืองเสร็จแล้ว ฉันจะกลับด้านมัน นี่แหละพิกาจูของฉัน เพิ่มแก้มแดงๆลงไปด้วย และนี่คือพิกาจูของฉันล่ะ เราโชว์ได้หรือยังคะ
What?
โอ้ยคุณย่าหลับอยู่เหรอ โอ้ยนี่ฉันหลับไปเหรอเนี่ยเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วนะพวกเธอทำอะไรออกมาล่ะพิกาจูของหนูสิสวยมากเลยใช่แล้วน่ารักมากเลยล่ะของเธอล่ะโอ้นี่ไงพิกาจูของหนู
Sorry.
Oh my god. ไม่ล่ะบริตนี่เธอชนะเอารางวัลไปเลย โอ้ว้าวพิกาจูน่ารักจังเลย ไม่ฉันไม่แบ่งให้เธอเล่นหรอกนะดูหูน่ารักน่ารักนี้สิ จมูกจมูก รางวัลสุดยิ่งใหญ่จาก Angry Bird
Yummy.
นี่จะเป็นรางวัลของพวกเธอนะแต่ยังไม่หมดมันตัดได้ด้วยเพราะมันคือเค้กเค้ก Angry Bird สายรุ้งล่ะ เวลาเดินแล้วล่ะ โอเคเราพร้อมแล้ว ฉันจะทำให้เร็วกว่านี้ ไม่ฉันตั้งหาก งั้นก็มาดูกันว่าใครจะได้เค้กไป ฉันต้องชนะงั้นมาเริ่มวาดเส้นกันเถอะ วาดตาและฉันจะระบายสีด้วยสีแดง เราต้องใช้สีแดงมากกว่านี้อีกเพื่อความสวยงาม ของฉันสวยกว่าของเธออีก ไม่ล่ะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ฉันทำนกสวยๆออกมา โอ้โหดูสิมันเหมือนมากเลย ตัดขอบสีดำตรงตาแล้วก็ระบายสีแดงแล้วก็สีขาวลงไปด้วยสีเหลืองนิดหน่อย แล้วก็กลับด้านไล่แล้ว ฉันจะทำตาให้เรียบร้อยกลับด้าน และนกแสนสวยของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ หยุดหมดเวลาแล้วล่ะ หนูชนะใช่ไหมหนูมีนกแสนสวยอยู่ ฉันตั้งหากดูผลงานศิลปะของฉันก่อนสิ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย นี่มันสวยมากเลย เธอคือผู้ชนะที่ได้เค้กไปแล้วกัน โอ้เยี่ยมเลยมันสวยมากแล้วก็น่ากินจังเลย โอ้เป็นนกที่อร่อยสุดๆเลยล่ะ ฉันว่าฉันจะลองด้วยล่ะนะ อืมนี่เธอ โอ้นี่มันอร่อยสุดๆเลยโทษทีนะ อร่อยเกินบรรยายเลยใช่แล้วมันอร่อยแต่ฉันจะกินเค้กนี่คนเดียวล่ะ สำหรับฉันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ น่าสนใจจังว่าสีไหนจะอร่อยที่สุดมาลองดูกัน นี่งั้นก็เอาสีฟ้าไปที่หน้าผากของเธอละกันยังหรอกต้องมีสีแดงมากกว่านี้ สาวๆหยุดนะย่ามีรางวัลชิ้นใหญ่ในรอบนี้ไดโนเสาร์ยังไงล่ะ โอ้ดูนั่นสิ เวลาเดินแล้วเริ่มได้ ได้เลย งั้นก็พร้อมแล้วยังสำหรับการต่อสู้ เอาล่ะฉันจะวาดเส้นด้วยสีดำเหมือนเคยฉันว่ามันต้องตื่นเต้นกว่านี้ตาแล้วก็ปากด้วยตอนนี้ก็ระบายสีเบจสีชมพูแล้วก็สีฟ้าเป็นไดโนเสาร์ที่น่ารักจังเลย ฉันอยากกินมันแล้วเนี่ย โอ้ระวังจมูกนะ นี่เธอ ให้ตายเถอะ นี่อย่านะอย่าแตะฉัน ย่าดูอยู่นะเวลาจะหมดแล้วล่ะ โอเคต้องรีบทำให้เสร็จแล้วล่ะ
Okay.
ฉันจะระบายสีชมพูแล้วก็สีฟ้าลงไปด้วยระบายตรงช่องว่างๆนี่แหละ ระบายให้เต็ม จากนั้นก็กลับด้าน ไดโนเสาร์สุดน่ารัก นี่มันประหลาดดีแต่ก็น่ารักดีนะ หมดเวลาแล้ว มานับหนึ่งถึงสามกัน เริ่มเลย หนึ่งสองสาม ส่วนน่ารักของฉัน โอ้ไม่ไม่นี่มันแย่มาก และของเธอล่ะ นี่คือไดโนเสาร์ของหนู โอ้น่ารักจังเลยไดโนเสาร์ก็อมยิ้มเหมือนของเธอละเอาไปเลย ฉันมีความสุขจังเลยเย้จะกินมันให้หมดเลย จะกินอมยิ้มสามอันพร้อมกันเลยล่ะ เอากระดาษห่อออกกันละกัน อืม อร่อยจัง เป็นอมยิ้มที่อร่อยมากเลย ถ้าอยากได้บ้างไหม เอาไปสิ อร่อยจังเลย แล้วได้รางวัลเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะ พวกเธอชอบ challenge ของ PaRaRa ไหมงั้น subscribe ได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่นะ บาย